ไผ่ตงลำดำ BlackAsper นะครับ ที่เพื่อนๆกำลังชมนะครับ ตัวนี้เป็นแบบขุดเหง้าลงกระถางชำเอาไว้นะครับ ตัวนี้ยังพอแพ็คจัดส่งได้นะครับ กระถางนี้ ตัวนี้ก็ได้ เป็นเหง้าที่ไม่ใหญ่มากนะครับ ส่วนตัวนี้ความสูงมันจะเกิน 1 เมตรนะครับ กรณีจัดส่งอาจจะต้องตัดออก หรือไม่ก็เหมาะสำหรับท่านที่จะมารับที่สวนนะครับ ไผ่ตงลำดำนะครับ BlackAsper เนื่องจากชำเอาไว้แล้ววางในที่ร่มนะครับ เลยย้ายออกมาเลี้ยงแดดนะครับ เพื่อจะให้ต้นไผ่เขาแข็งแรง